รวบอดีตพนักงานธนาคารใช้เอกสารลูกค้าปลอมลายมือชื่อ สมัครบัตรเครดิตกดเงินสด มูลค่ากว่า แปดแสนบาท ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ร่วมกันจับกุมนางสาวณัฐมนหรือพิมนิพาอายุ สี่สิบสอง ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา โดยกล่าวหากระทำผิดฐานใช้และมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ซึ่งเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิใช้เพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระค่าสินค้า ค่าบริการ หรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด หรือใช้เบิกถอนเงินสด ปลอมเอกสาร และใช้เอกสารปลอม ลักทรัพย์ ลักทรัพย์ในเวลากลางคืน และพยายามลักทรัพย์ และหมายจับศาลอาญา โดยกล่าวหากระทำผิดฐาน ใช้และมีไว้เพื่อใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิใช้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระค่าสินค้า ค่าบริการ หรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด หรือใช้เบิกถอนเงินสดโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น หรือประชาชน ปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม ลักทรัพย์ และลักทรัพย์ในเวลากลางคืน สถานที่จับกุมบริเวณหน้าบ้านพักหมู่สาม ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พฤติการ สืบเนื่องจากเมื่อประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ กรณีมีคนร้ายนำเอกสารข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่น ยื่นสมัครขอสินเชื่อบัตรเครดิต เป็นเหตุให้ธนาคารหลงเชื่อ และอนุมัติบัตรเครดิตให้ จากนั้นคนร้ายได้ตระเวนกดเงินสดกว่า หกสิบ ครั้ง รวมเป็นเงินกว่า แปดแสน บาท ซึ่งเมื่อผู้ต้องหาใช้บัตรเครดิตกดเงินสดจากธนาคารแล้ว จะชำระหนี้ขั้นต่ำหรือบางส่วน เพื่อให้สามารถใช้บัตรเครดิตดังกล่าวได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ถูกระงับ จนกระทั่งเมื่อครบกำหนดเวลาชำระเงิน ธนาคารไม่สามารถเรียกเก็บเงินได้ จนมีหนี้ค้างชำระเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสน กว่าบาท ธนาคารจึงได้ติดตามทวงถามหนี้ ตามเอกสารที่ยื่นขอสมัครสินเชื่อบัตรเครดิต แต่ได้รับการปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าไม่เคยสมัครบัตรเครดิตกับธนาคารนี้มาก่อน เป็นเหตุให้ธนาคารได้รับความเสียหาย